อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ครับ ได้ item มาใหม่อีกแล้วครับ นี่ครับผม เป็นเอ่อเทอร์โบครับชุดเทอร์โบ ก็ เห็นเขาบอกว่าใส่แล้ว อ่ะกำลังดีขึ้นครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ยังยังไม่ยังไม่ไม่เคยใช้นะครับ ไม่เคยใช้แล้วก็ยังไม่เคยลอง อันนี้ก็สั่งมาจากอของ ช่างพงนะครับ ช่างพง พงเท่านั้นครับนี่ นี่ครับศูนย์ แปด หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองครับเบอร์โทรนะครับนี่ครับ พงเท่านั้นหรือ Facebook ก็พงเท่านั้นครับ ชื่อ Facebook เขานะอันนี้ก็เป็นชุด อ่าเทอร์โบตัวกลางของช่างพงนะครับ ก็จะมี อ่าชุดท่อ ชุดท่อไอดีครับไอดีเป็นเลสมานะครับแล้วก็ มีคอท่อไอเสียมีท่อไอเสียมาให้ด้วยครับครบเซตเลยครับ อ่าชุดนี้ นะครับ หมื่นหมื่นสามหมื่นสามนะครับ หมื่นสาม อ่าถ้าใครสนใจก็นะครับเดี๋ยวลองผมลองไปใช้งานก่อนแล้วก็ดูในคลิปเอากันแล้วกันครับ เพราะว่า ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ก็เดี๋ยว ให้ช่างหนูเขาใส่ให้ครับ ถอดไปถอดมาเหมือนจะงงครับ แต่ว่าช่างหนูเขาเคยเขาเขาใส่ของเขาอยู่นะช่างช่างหนูเขาก็ ใช้ของอ่าช่างพงอยู่ครับตอนนี้ก็ถอดนี่ผมถอดรอแล้วเดี๋ยวช่างหนูมาครับ นี่ครับ ต้องลองครับต้องลองยกน้ำมันแพงต้องลองครับ ก็ มาเป็นลังแบบนี้เลยนะครับเขาจะมาให้เรามาประกอบเองนะครับก็จะมีสาย เอ่อสายระบาย แล้วก็ สาย น้ำมันเลี้ยงแกนครับ ใช่ป่ะไม่รู้ เนี่ยไอ้สายถักสายถักอันนี้ครับสายน้ำมันเลี้ยงแกนน่าจะเป็นอันนี้ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับช่างหนูมาใส่ให้นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงกันตัวนี้นะครับชุดนี้เขามีเขาก็มีทุกรุ่นนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ลองอ่าโทรไปสอบถามก็ได้นะครับว่าสนใจรุ่นไหนแบบไหนนะครับเบอร์โทรที่ที่ในในใน สติกเกอร์เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวลองโทรไปสอบถามกันเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันครับ อ่ะนี่นะครับใส่เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เพิ่งใส่เสร็จนานแล้วใส่เสร็จได้นานแล้วนะครับอ่าก็ไปลองมาหลายพื้นแล้ว แต่ว่าลืมถ่ายคลิปให้ดูครับตอนตอนใส่นะครับ ก็ อ่ามันไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรครับไม่ต้องถอดอะไรมากมายนะครับ ก็เรามาติดตั้งได้เลยนะครับ ชุดเพราะว่าเทอร์โบเขามีชุด อันเนี้ยกองชุดท่อมาให้แล้วนะครับของช่างพงนะครับ แล้วก็สาย เอาสายน้ำมันก่อนสายน้ำมันกลับนะครับแล้วก็ มาเสียบกับ ไอ้ปลั๊กที่วัด น้ำมันเครื่องนะครับที่เราวัดเนี่ยเอาสายยางเสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วสาย อ่าน้ำมันเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับตรงนี้ ก็ขันนี่ครับ ของห้าสิบมันจะมีทุกรุ่นมันจะมีตรงนี้ครับแล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ออกแล้วก็เอาสายนี้ เสียบได้เลยนะครับแต่ว่าของห้าสิบมันจะติดตรงหัว อ่าอ่าเนี่ยไอหัวนี้นี่ต้องเอาน้ำเจียกนิดครับติดนิดเดียวครับนี่ครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับช่างหนูใส่ให้นะครับ ช่วยให้โทรให้ จานหนูมาช่วยใส่ครับ แล้วตรงนี้นะครับก็สายระบายไอตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยเราก็ถอดแล้วเขาก็จะมีน็อตมาให้เราอุดอุดอุดหัวสายระบายไปนะครับแล้วก็เอาสายระบายที่เขาใส่ให้มาเสียบทิ้งได้เลยครับเนี่ยปล่อยทิ้งมาอย่างนี้ครับ ชุดนี้มันเป็น อ่าตัวตัวกลางของช่างพงนะราคาก็หมื่นสามครับ มันจะมีตัวเล็กอีกครับตัวเล็กก็หมื่นหนึ่งนะครับชุดเล็กแล้วก็มีโบแบบโบหอนอะไรที่มันเบาและดังฟู่ฟู่นะครับ อันนั้นหมื่นหกนะครับ แต่ หมื่นสามไม่ได้ไม่ได้รวมไอ้นี้นะอันนี้ผมซื้อมาต่างแยกต่างหากนะครับอันนี้ชุดกองเนี่ยอ่าสี่พันครับอันนี้ผมซื้อมาต่างหากของเขาจะมีมาแค่ อันนี้อันนี้ครับแล้วก็ท่อนี้ อ่าเดี๋ยวก็บางคนครับถามว่ามันกิน น้ำมันเยอะไหมกินก้อนกับเก่าไหมมันก็ปกตินะครับ มันก็ไม่เยอะนะครับ ถ้าดินแบบไม่แข็งมากมันก็ไม่กินน้ำมันนะครับมันก็ กำลังมันดีครับแล้วก็รอบมันไม่ไม่ตกนะครับรอบไม่ตกมันไปได้เรื่อยๆนะครับ เวลาเหมือนไปเจอหนักๆก็พอเรา ยกลอตเตอรี่ช่วยนิดนึงมันก็ขึ้นเลยครับมันมันไม่ต้องรอรอบนะครับ อาจจะใครสนใจก็ ติดต่อไปช่างพงได้เลยนะครับจุดนี้ หรือว่า Facebook อ่า Facebook ของช่างที่ทำเทอร์โบนะ พงเท่านั้นนะครับชื่อชื่อ Facebook พงเท่านั้นครับอ่าผมยังไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์เข้ามาแปะงั้นเดี๋ยวจะจดเบอร์โทรไว้ให้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันตอนปั่นกันบ้างครับ เขาว่าพื้นนี้มันเหนียวด้วยครับแล้วก็แข็งด้วยนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนทำงานกันบ้างนะครับ อันนี้ดินเหนียวแข็งครับเหนียวแข็ง มาดู ว่าเทอร์โบเราจะได้ผลขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดู นี่ กดจมเลยครับ อ่ารอบรอบอยู่ประมาณ พันเจ็ดครับพันเจ็ด นี่ครับ ก็คือใส่แล้วนะครับ กำลังมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็รอบรอบมันไม่ตก อันนี้ปั่นโลสามนะครับเพราะว่าโลสี่ เหมือนมันข้ามครับ มันปั่นแล้วมันข้ามมันไม่ค่อยเข้า มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ค่อยเข้านะ เหมือนมัน อ่ามันก็เด็ดมันก็เด็ด นี่ครับ แล้วก็ฟางจุด ไหม้ไม่ค่อยหมดด้วย ถามว่าดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะไหมก็เยอะอยู่ครับ เนี่ยครับ อัดจมเลยครับอัดจม พอรอบที่ใช้ปั่นก็อย่างที่ผมบอกไปพันเจ็ดพันแปดครับ อ่าความร้อนก็เนี่ยครับปกติครับ ก่อนใส่เทอร์โบก็ขึ้นประมาณนี้ครับใส่เสร็จก็ขึ้นประมาณนี้ อ่าผมให้ดูความเหนียวของดินนะครับนี่ นี่ครับ แต่ถ้าดินปั่นง่ายๆนี่สบายเลยครับกำลังเหลือ เขาเพิ่งใส่น้ำด้วยนะครับมันก็เลยออกแข็งๆเหนียวๆหน่อย ถ้าไปเจอแบบว่าดินที่ปั่นแบบง่ายๆนะครับปั่นแบบดินไม่เหนียวแม่น่ะ คือเครื่องมันวิ่งสบายเลยครับ ไร่ละสองร้อยสามสิบนะครับจากบ้านผม ก็บางคนบอกว่าปั่นแบบนี้เหลือไหมพี่มันก็เหลือบ้างครับเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารถจากบ้านผมมันเยอะนะครับรถรับจ้างมันเยอะ